สวัสดีนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำโชคลาภมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผม มาดูเลยครับงวดที่แล้ววันที่หนึ่งกุมภาเลขเด่นของเรามีหนึ่งแปดเก้าเจ็ด เลขเด่นเลขที่มาก็มาหนึ่งหนึ่งนะครับข้างบนครับหนึ่งหนึ่ง ก็มาทั้งหน่วยและสิบนะครับเพื่อนหนึ่งหนึ่ง นี่หนึ่งหนึ่ง ก็มา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับสี่หนึ่งหนึ่ง หลักสิบของเราก็มาหนึ่งเช่นกันครับถือว่ามาทั้งหน่วยและสิบนะครับ ถือว่าถูกนะครับเพื่อนๆ แล้วอีกตัวที่มาก็คือ เก้าสองครับเลขเก้าเราไปหลักสิบมีครับนี่เก้าสอง เก้าสองเก้ามาหลักสิบครับ อ้าวถือว่า มาเหมือนกันครับเพื่อนๆเก้าสองอันนี้ สองตัวเอามาดูเลขชุดครับเพื่อนๆครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ครับมาเก้าสองเต็มๆนะครับเพื่อนๆเลขชุดเราให้ไปยี่สิบสี่ชุด มาหนึ่งชุดก็ถือว่ามานะครับเพื่อนๆครับเอามารับชมงวดวันที่สิบหกกุมภาต่อเลยครับเพื่อนๆครับ เลขเด่นของเรามีแปดห้า สี่หกครับ มาเลยครับเด่นเด่นครับ เด่นของวันที่สิบหก กุมภา เอาหลักหน่วยกันแล้วกันหน่วย หน่วยหน่วย แปด ห้า สี่หก อันนี้หลักหน่วยอันนี้ก็เป็นหลักสิบ ตามเคย อันนี้แล้วก็ หลักสิบ สิบอันนี้ก็ต้องเป็นหลักหน่วยเช่นเคยเอา เอาเอาเขียนลานกันไปอีกเอาแปด ห้า สี่ หกอันนี้เลขเด่นนะครับเพื่อนๆครับ นี่อันนี้ก็เป็น เลขเด่นประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาแปดห้า สี่หกจะมาหรือไม่ก็มารอลุ้นกันครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้มีเลขกลุ่มเหล่านี้ติดไว้นะครับเพื่อนๆครับ มารับชมเลขชุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เลขชุดของเรามี แปดเจ็ดแปดเก้าแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม แปดศูนย์แปดสอง แปดศูนย์ แปด สองอ่าหลักแปดผ่านไป ก็มาหลักห้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็มาห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งห้าสาม ห้าศูนย์ ห้า สอง ห้าหนึ่ง ห้าสาม หลักห้าจะเยอะหน่อยครับเพื่อนๆครับ ก็มาหลักสี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่ศูนย์ เสร็จแล้วก็มาสี่หกสี่แปด สี่หก แล้วก็สี่แปด สี่หกสี่แปดเสร็จแล้วก็มาหลักหก หกศูนย์หกแปดหกเก้าหกหนึ่ง หกศูนย์หกแปด หก เก้าหกหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็มาหกสามหกสอง หก สามหก สอง ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเลขชุดของเรานะครับ มีทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบสามชุดนะครับเพื่อนๆทั้งหมดยี่สิบสามชุดยี่สิบสามชุด จะมาหรือไม่ก็มารอลุ้นกันวันที่สิบหกกุมภานะครับเพื่อนๆครับ หากท่านเพื่อนๆได้โชคได้ลาภจากเลขกลุ่มนี้แล้วก็กรุณาเฉียดเงินเล็กๆน้อยๆไปแบ่งปัน ทำบุญทำกุศลด้วยนะครับเพื่อนๆครับจะช่วยเหลือคนยากคนจนหรือจะทำบุญทำบุญในด้านพระพุทธศาสนาก็สุดแท้แต่ท่านจะเห็นเหมาะสมนะครับ เราได้นำ กลุ่มเลข ดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเลขทั้งหมดมีหนึ่งร้อยชุดแล้วคัด มาให้ท่านผู้ชมเหลือยี่สิบกว่าชุดนะครับเพื่อนๆท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้มีเลข กลุ่มเหล่านี้ติด ไว้นะครับเพื่อนๆครับ จะออกตัวไหนนั่นก็ไม่มีใครรู้นะครับเพื่อนๆจะบอกว่าออกตัวนู้นออกตัวนี้ก็ไม่สามารถจะล่วงรู้ จะก็ไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้นะครับเพื่อนๆแต่เราได้นำตาม สูตรตามการคำนวณที่มาให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่า ลดเหลืออยู่ น้อยชุดนะครับเพื่อนๆ สุดแท้แต่บุญวาสนาในแต่ละบุคคลนะครับ ท่านมีบุญวาสนาท่านก็อาจจะจับ ชุดที่หวยจะออกนั้นไปซื้อ ก็สุดแท้แต่นะครับเพราะมัน พูดยากนะครับเพื่อนๆครับแต่เราได้นำสิ่งดีๆมา เสนอมาให้ท่านผู้ชม ท่านชอบชุดไหนท่านก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอานะครับ อย่างคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่านะครับ จะแข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งได้แต่จะแข่งบุญวาสนานั้น สุดยากแท้ หากมีบุญวาสนาก็คงจะได้โชคได้ลาภ ขอให้สำเร็จ สมความปรารถนาทุกทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านได้โชคได้ลาภ ก็นำเงินเล็กๆน้อยๆช่วยแบ่งปันไปทำบุญทำกุศล หรือจะช่วยเหลือคนยากคนจนที่เขาน้อยด้อยกว่าเรานะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญต่อบุญนะครับ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะครับ สวัสดีครับ